ต่่พลัังงทียยืนสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันอยู่ในอยู่ในเรื่องตอบโจทย์กันต่อนะครับตกลงแล้วมานั่งลองคิดดูเนี่ยถ้าเกิดจะมีการห้ามไม่ให้สื่อนั้นเซลฟ์เซนเซอร์ตัวเองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำได้หรือไม่นี่เป็นความพยายาม ล่าสุดจากทางคณะกรรมการกรสทชผมเชื่อว่าในกสทชก็มีหลายคนที่มองว่านี่เป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ตามความเป็นจริงนะครับที่คุณสุพิญญากลางนรงได้ได้เคยเขียนใน Twitter หรือเขียนใน Facebook ถึงมานั่งลองคิดดูนิดหนึ่งครถ้ากสทชจะทำตัวเป็นเหนือเมฆเองเนี่ยก็คือจะไปบอกช่อง3นะฮะไม่ให้มีการหยุดแพร่ภาพภาพยนตร์ไม่ใช่ภาพยนตร์ละครเหนือเมฆภาคส แล้วจะให้กสกทชไปนั่งบอกสถานีโท,ทรทัศน์ทีวีไทยทีวีสาธารณะว่าไม่ให้หยุดหรือให้หยุดแพร่ภาพนะตอนที่5ของรายการตอบโจทย์เนี่ยมันนั่งลองคิดดูมันมันจะผิดหลักการหรือเปล่านะฮะคือมันไม่ใช่ว่าผมอยากเห็นการเซ็นเซอร์การหยุดแพร่ภาพละครที่คนนั้นดูอยู่ทั้งประเทศอยู่ดีๆช่องสามมัมามาตัดตอนตอนท้ายก็ไม่แฟร์สำหรับผู้ชมมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทําก็เหมือนกับในกรณีของไทย P ี s ที่มาหยุด แพร่ภาพหรือชะลอการแพร่ภาพรายการตอบโจทย์ในตอนที่5ทั้งๆที่คนนั้นก็ดูมาอยู่ตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่4มันไม่ใช่ว่าหลักการคิดของคุณสุพิญญากลางนรงนั้น,เป,นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกจริงๆแล้วผมก็เห็นด้วยว่า3ก็ควรจะให้เหนือเมฆออกอากาศต่อไปและทีวีไทยทีวีสาธารณะก็ควรที่จะให้ตอนที่5ของตอบโจทย์ออกอากาศต่อไปเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำนะและการไม่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ไปดูถูกคนดู ไปมองว่าคนดูนั้นไม่มีวิจรารณญาณอย่างไรก็ดีผมคิดว่าการที่จะให้กสทชมีอำนาจในการสั่งหรือในการออกกฎเกณฑ์ไปที่ผู้บริหารของช่อง3และไทย PBS หรือช่องอื่นๆเนี่ยว่าต้องออกอากาศรายการนะฮะหรืออาจจะห้ามออกอากาศรายการประเภทใดประเภทหนึ่งหรือต้องออกอากาศรายการประเภทใดประเภทหนึ่งแล้วการหยุดแพร่าภาพ นะโดยเป็นการตัดสินใจของฝ่ายบริหารของช่องไม่ว่าจะเป็น TPBS หรือช่องสาเนี่ยการที่จะให้อำนาจนั้นกับกสทอชอก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าการกระทำอย่างนั้นก็คือให้อำนาจกสทอชอไปแทรกแซงการทำงานของการบริหารนะสถานีโทรทัศน์ซึ่งควรที่จะไม่เป็นอำนาจที่กสทอชอนั้นมีอยู่คือผมก็ใจว่าทุกวันนี้กสทอชอก็มีอำนาจอยู่แล้วในการเซ็นเซอร์เนื้อหา นะครับอำนาจมีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่พวกเราจะบอกว่าถ้าประามานั่งเปิดช่องทางให้กสทอชอสามารถไปสั่งทีพีบสั่งนู่นสั่งนี่ได้ไปสั่งช่องสามสั่งนู่นสั่งนี่ได้เราบอกว่าละครเหนือเมฆต้องออกนะฮะหรือตอบโจทย์ตอนที่ต้องออกมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่กสทอชอน,นั้นควรจะมีอำนาจที่จะทำถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่เราที่อยากจะเห็นทีพีบและช่องสาม นั <ítulo> ้นทำนะครับต้องแยกให้ชัดนั่นหนึ่งก็คือว่ามันต้องมีแรงกดดันจากสังคมนะฮะจากสื่อกันเองนั่นแหละแล้วก็จากองค์กรต่างๆเพื่อให้ท p b s นั้นออกอากาศตอบโจทย์ตอนที่5แล้วก็ต้องมีแรงกดดันเพื่อช่อง3นั้นออกอากาศเหนือเมฆตอนจบแต่ว่าแรงกดดันนั้นไม่ควรจะมาจากองค์กรที่กำกับดูแลและองค์กรที่เป็นองค์กรของของภาครัฐถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรอิสรนเนี่ยนะเป็นองค์กรของภาครัฐ ที่ไปปกครองเหนือสถานีสองสถานีนี้มันก็ควรจะเป็นการกดดันจากรอบข้างและจากข้างล่างจากผู้ชมขึ้นไปถึงช่อง3และ t p พีบผมก็ว่าน,นี้ต้องแยกเรื่องนี้ให้ชัดนะฮะถ้าให้กะสทชไปแทรกแซงก,การทำงานของ t p พีบช่อง3เป็นหลักการที่ไม่ถูกต้องและในรอบนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าแรงกดดันจากสังคมทั้งรอบข้างทั้งคนในวงการกันเองและจากประชาชนผู้ชมเนี่ย ในที่สุดก็ทำให้ผู้บริหารของสถานีโทรทัศน์ทีวี TV, ไทยทีวีสาธารณะไทย PBS คุณสมชายสุวรรณบันนั้นรับผิดชอบในการตัดสินใจของตอนเองคือคุณสมชายตัดสินใจที่ชะลอการแพร่ภาพในวันศุกร์ที่ผ่านมาและถึงเวลาผมคิดว่าคุณสมชายก็ได้ตระหนักถึงการตัดสินใจนั้นว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องและผมคิดว่าลึกๆนั่นคือที่มาของการตัดสินใจที่จะแพร่ภาพออกอาการ รายการตอบโจทย์ตอนที่5ในวันจันทร์ที่แล้วนะครับผมคิดว่าคุณสมชัยนั้นเป็นคนที่มีหลักการแต่ว่าในวันศุกร์นั้นเป็นห่วงถึงนะฮะความปลอดภัยของพนักงานของอาคารก็เลยใช้วิธีการเจรจาในการที่จะชะลอไว้ก่อนให้ผู้ที่มาเคลื่อนไหวที่สถานีนั้นกลับบ้านไปผมคิดว่านี่เป็นแท็กติกที่เอาความปลอดภัยไว้ก่อนซึ่งอันนี้ก็ถือว่ารับกันได้ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่มาตรฐาน BBC แต่ก็ว่าเป็นมาตรฐานแบบไทยๆพูดคุยกันโน้เรื่องแล้วถึงเวลาค่อยไปออกอากาศในวันวันจันทร์สัปดาห์ถัดไปเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลงไปนะฮะในช่วงที่มีการเจรจากับผู้ที่ไปทวงติ่งในวันศุกร์ผมคิดว่าอันนี้เป็นการแสดงจุดยืนแล้วมันก็มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อสังคมกดดันว่าการกระทําของคุณสมชัยนั้นไม่ถูกในวันศุกร์พอถึงวันจันทร์คุณสมชัยนั้นก็ทําในสิ่งที่ถูกต้องและนั่นก็คือไอ้ออกอากาศนะฮะนั้นก็ผมคิดว่าแรงกดดันมันมีมากพอไม่จำเป็นต้องไป เพิ่มอำนาจให้กับกสทชไปห้ามไม่ให้คนเขาเซฟเซนเซอร์ตัวเองเพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปทําอย่างนั้นอยา่างไรก็ดีเมื่อมองย้อนกลับไปพึว่าการสูญเสียครั้งนี้สําหรับคุณสมชัยคุณสมชัยเข้ามาบริหารองค์กรเนี่ย TBS เนี่ยซึ่งมีรายการเยอะแยะมากมายแต่ว่ารายการที่เป็นรายการแฟลกชิพนะที่คนนั้นดู ในช่วงไพร์มไทม์เนี่ยมันก็มันก็มีหลักๆก,ก็คือตอบโจทย์ก็คือที่นี่ประเทศไทยตอบโจทย์นะฮะซึ่งคุณพินโยนั้นมนทำเพราะฉะนั้นการที่คุณสมชัยนั้นสูญเสียคุณพินโยนใน,ในจากการเป็นผู้จัดรายการที่เอาเสียอ้มาออกเนี่ยนะฮะเอาเสียอ้มาออกหลายครั้งนะฮะสามสี่ครั้งได้ใช่ไหมฮะเอาคุณสุรเกียรติมาออกเชิญพลตระเ็กวสิธิ์เด็กกุญชรมาออกเนี่ยสูญเสียพิธีกรที่เล่นประเด็นแหลมคมที่ c o n t r o v e r s i a l ที่เปราะบางที่อ่อนโยนเนี่ยสูญนสิิพิธีกรที่กล้าเล่นประเด็นพวกนี้เนี่ยเป็นการสูญเสียโอกาสที่สถานีโทรทัศน์ท b s นั้นจะเป็นสถานีโทรทัศน์ที่ได้รับการชมจากประชาชนจํานวนมากเพราะฉะนั้น,ม,นมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่าคุณพิญโยนยิงแล้วเป็นของดีที่สุดที่ t ีวีเคยมีคือกล้าเล่นประเด็นแหลมคน Controversial ให้คนนั้นดูให้คนนั้นถกเถียงกัน ถามว่าทุกวันนี้นะฮะสองสามวันที่ผ่านมามีการถกเป็นถึงประเด็นเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะหนึ่งในเหตุผลที่เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาก็เพราะคุณพินโยนั้นกล้าหยิบประเด็นที่แหลมคมมาเล่นถ้าเป็นพิธีกรคนอื่นจะกล้าเล่นแบบนี้หรือไม่ก็คงจะไม่ถามว่านี่เป็นการสูญเสียของท p b s บไหมถือว่าเป็นการสูญเสียของ t p b s ว่าที b ีนั้นเป็นสื่อที่ก็ต้องเล่นประเด็นพวกนี้เพื่อให้สังคมพูดคุยในเรื่องพวกนี้ในพื้นที่ที่สว่าง ไม่ใช่ในมุมมืดนะฮะและนี่เป็นสิ่งที่คุณสมชัยนั้นพูดถูกซึ่งก็น่าเสียดายสำหรับคุณนายเข้ามาบริหารและร็จแล้วสูญเสียพิจิกรแบบคุณพินโยไปคราวนี้มาพูดถึงรายการตอบโจทย์เนี่ยวันนั้นมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลขเรื่องเงินสิล้านบาทผมเอาโชว์ให้ดูบนหน้าจอนี้แล้วกันว่าที่มีการกล่าวกันว่าตอบโจทย์เนี่ยสมมุติว่าได้งบที่ไม่แฟร์ต่อคนที่เอาท์ซอร์สนะฮะบริษัทที่รับการเอาท์ซอร์สคนอื่น นะหรือคนที่อยู่ข้างในแล้วไม่พอใจกันได้รับการเอาซอสแบบได้10ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยถ้านี่เป็นงบจริงเนี่ยมันสูงแค่ไหนนะคือนี่อาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าที่ส่งกันไปส่งกันมาในอีเมลเนี่ยสมมุติว่าจริงซึ่งผมเข้าใจว่ามันไม่ได้สูงขนาดนี้ด้วยซ้ำไปเนี่ยสิล้านบาท3เดือนแบ่งออกเป็นทัมดหกสตอนนะฮะใน3เดือนก็ประมาณ1 66 6 6 6 6 6บาทต่อเดือน ใด้ต่อตอนต่อตอนมี60ตอน1 0 0 0 0แบาทต่อตอนอันนี้เยอะไหมก็ไม่ใช่น้อยแต่ว่าถ้าเทียบกับรายได้ของไทยพีบีทั้งหมดต่อปีรายได้องค์กรได้อยู่แล้วฟรีฟรีสองพล้านบาทประมาณ2 0 0 0ล้านบาท2%ของสินภาษ s สำหรับองค์กรที่ได้รายได้2 0 0 0ล้านบาทถ้าคุณจะจัดสรรเงิน1นึ่งแสนบาทต่อตอน สำหรับรายการที่เป็นรายการอันดับที่หนึ่งของสถานีมันก็คงจะไม่มากเกินไปนะฮะมีสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะที่คนดูมากที่สุดนะฮะรายการเล่าข่าวดังที่สุดในในประเทศรายได้ของอสถานีโทรทัศน์นั้นเนี่ยบริษัทนั้นเนี่ยปีหนึ่งก็เป็นร้อยเป็นพันล้านเขาก็ให้กับพิธีกรคนคน,คนนั้นที่ทำให้คนนั้นดูช่องนั้นและรายการเล่าข่าวนั้นสูงกว่านี้อีกนะฮะ มันเป็นเพียงแค่ความเป็นธรรมสําหรับคนที่สร้างรายได้ขององค์กรเพราะฉะนั้นต่อให้ตอบโจทย์ได้แสนห0 0มืต่อตอนก็ถือว่าเหมาะถ้าไปดูถึงงบทั้งหมดของไทยพีวีเอสสองพัล้านบาทต่อปีอืน่าลองคิดดูพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเกาหลีเหนือฮะจะเริ่มสงครามเกาหลีเหนือสองหรือเปล่านะฮะร,รายละเอียดช่วงหน้าครับเปลี่ยนแปงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่สีที่ดีต้องทนได้ทุกฤดูสีทนได้สีโฟซีซันสียอดขายอันดับหนึ่งจาก T.O.A แรงบันดาลใจเริ่มต้นที่นี่ทุกรายละเอียดสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ so The Inspiration ล่าสุดจาก Electro Lux Thinking of You Home Pro Expo ลดสูงสุด80%ไวเลย Home Pro Expo ลดสูงสุด80% 15-24มีนาคมนี้ที่เมืองทองทาน โลกแห่งการอ่านแล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ ใครทำก็อร่อยสินเชอ l สแบบครบวงจรโดยกรุงไทยธุรกิจลีส s มีสถาบันวิจัยที่มีชื่อว่า IISS นะครับ International Institute for Strategic Studies สถาบันวิจัยเกี่ยวกับการศึกษายุทธศาสตร์ระหว่างประเทศนะครับมีชื่อเสียงมากนะครับเป็นสถาบันวิจัยที่อยู่ในกรุงลอนดอน IISS ก็จะมีนักวิชาการหลายคนนะครับที่ทำงานที่นั่น คนที่เป็นผู้อำนวยการของอหน่วยงานที่ศึกษาที่เกี่ยวกับการที่จะไม่ให้มีอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นมาในโลกเนี่ยนะครับหรือ Non-Proliferation and Disarmament Program เนี่ยมีชื่อว่ามาร์คฟิ z แพทริกนะฮะมาร์คฟิ t แพทริกเขาทำรายงานล่าสุดแล้วเขาระบุว่ามีความเป็นไปได้มากมากที่สุดเลยนะฮะว่าในปีนี้เนี่ยนี่เป็นระดับนักวิเคราะห์อันดับหนึ่งะฮะขององค์งงกรนี้ IISS เนี่ยซึ่งเป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากทีเดียว มาร์คฟิชแพทริกก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเกาหลีเหนือนั้นคงที่จะเลือกปีนี้ปีนี้ในการ l a u n c h provocative attack ในการที่จะกระตุ้นเกาหลีใต้ด้วยการโจมตีก็ provocative นะกระตุ้นให้เกิดสงครามอย่างนะี้กระตุ้นให้มีปฏิกิริยาจากทางเกาหลีใต้กลับคืนมามาร์คฟ mm ิชแพทริกเชื่อว่าจะทำในปีนี้ น่าเชื่อถือไหมคนนี้ก็น่าเชื่อถือนะฮะ I S S ก็ม,มีมีน้ำหนักงานวิเคราะห์ดีๆเยี่ยมหลายๆชิน้นประเด็นของเกาหลีเหนือมันคืออย่างนี้ฮะคือผู้นาเกาหลีเหนือนั้นมีมีลูกสาวนะฮะมีลูกสาวเดนิสรอนแมนเพิ่งหลุดนะให้สัมภาษณ์กับสื่อในอังกฤษเดอะซันแล้วบอกว่าคิมจองอันนั้นมีลูกสาวแล้วนะครับมีมีภรรยาภรรยาก็ที่เห็นปรากฏอยู่ในในสื่อในเกาหลีเหนืออยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็มีลูกแล้ว แล้วก็ต้องการรักษาอำนาจต่อไปในการรักษาอำนาจวัลคุณพูดเป็นผู้นําที่ไม่ได้มีผลงานด้านอื่นเนี่ยผลงานด้านเดียวที่ทําให้คุณอยู่ในตําแหน่งต่อไปได้แล้วได้รับการเคารพจากทหารที่พร้อมที่จะทำงานเดินหน้าในการสู้รบต่อไปเนี่ยก็คือสร้างสงครามกับประเทศอื่นนะครับใน,นอันนี้เป็นทฤษฎีเก่าอยู่แล้วสาหรับผู้นําที่ต้องการปกครองประเทศแบบแบบยั่งยืนก็จะใช้วิธีการอย่างนี้เพราะฉะนั้นการสร้างความกลัวในประเทศให้คนหวัดแวงสหรัฐอเมริกาที่ใช้ B 5 2มาซ้อมรบกับเกาหลีใต้ นะการสร้างบรรยากาศที่ตรึงเครียดขึ้นมาในบริเวณชายแดนการเพิ่มศัตรูร่วมขึ้นมาในห่วงเวลาที่มีความเปราะบางทางด้านความเสถียรภาพทางการเมืองในการปกครองในประเทศที่เป็นสิ่งที่กิมจองอันนั้นผมคิดว่ากําลังคิดอยู่นะการเริ่มสงครามกับเกาหลีใต้เพื่อให้ตัวเองนั้นอยู่ในอำนาจต่อไปเป็นยุทธวิธีที่ง่ายๆและเพอเพอคงที่จะได้รับการเลือกใช้โดยคิมจองอันในปีนี้ก็ ไม่มีใครรู้ร้อฮะแต่ว่าคงรอดูแล้วกันว่า2556จะเป็นปีที่เหมือนปีช่วง1 9ึ่งเาหรือไม่อือพักกันสักครู่ครับช่วงหน้านะฮะยังมีเรื่องของแมค o โดนัลฮะกับ national breakfast day นะครับช่วงหน้าครับปวดหัวเลือกสาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารสาร่า โปโอเอ็กโบรลดสูงสุด80%ไวเลยโปโปรโอเอ็กโตลดสูงสุด80% 15-24มีนาคมนี้ที่เมืองทองธานีชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอ,อีกเรื่องปวดหัวเยอะขอซาร่าแผงหนึ่งค่ะผมขอซาร่ากดน,นี้ด้วยครับซาร่ายามเม็ดเป็นชาวอาการปวดลดไข้พาราเซตามอล500มิลลิกรัมอ่านคำเตือนบลฉลก,ก่อนใช้ยาปวดหัวเลือกซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Voice Market ทันทุกข่าวสารในแวดวงการตลาดและเศรษฐกิจเจาะลึกกลยุทธ์ธุรกิจด้วยสัมภาษณ์พิเศษในหลากหลายกิจการก่อติดการเต็มแสงตัวเลขการลงทุนทั้งในและต่างประเทศพวกับเราสามคนได้ใน Voice Market ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์17น30นทาง Voice TV ปิดประเทศไทยตื่นเถิดคนไทยตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆตื่นมาร่วมเปิดคลังวิชาการวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวรอบวันตื่นเพื่อรู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทันสถานการณ์พบกับ wake up Thailand ขยายเวลาเพิ่มเป็นสองชั่วโมง7โมงถึง9โมงเช้าเต็มอิ่มกับการวิเคราะห์ที่รอบด้านสนุกสนานกับเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้น GSB l i f e เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสินโทร1 1 1่นะช่วงนี้ผมก็นั่งคิดว่าตอนเช้าเวลาจัดรายการไว้กับไทยแลนด์ก็หิวเหมือนกันนะครับอยากจะมีสปอนเซอร์เป็นแม d o n a l d ลก็ดีเหมือนกันเพราะว่แม็กโดนัลเพิ่งจัด national breakfast day นะ national breakfast day นี่พูดจากใจจริงเลยนะครเพราะว่าผมชอบกินเอ็กซ์แม็กมนของ McDonald ลมาถ้าอยู่เมืองนอกต้องกิน breakfast burrito อร่อยมากแล้วก็มีกาแฟแม็กคาเฟ มีโจ๊กไก่ด้วยโจ๊กหมูนะฮะเมืองไทยอันนี้เพิ่มเป็นพิเศษในสหรัฐไปไกลกว่านั้นอีกนะฮะในสังคมในสหรัฐอเมริกาที่กลัวไข่แดงคือ,คอจริงๆนะคนอเมริกันเนะี่ยไม่กล้ากินไข่แดงเพราะกลัวคอเลสเตอรอลสูงก็เลยแมคโดนัลด์ก็เลยตอบสนองความต้องการคนอเมริกันที่หวาดระแวงเป็นสเกปติกกับเอกยกออกเป็นเอกไวท์แม็มัฟฟินอันนี้ยังไม่มีในเะมืองไทยนะฮะผมคิดว่าคนไทยคงไม่ชอบแบบนี้นะมีเป็นไข่ขาวเอามาทํา ตัวเป็นตัวที่เป็นไข่เจียวแล้วก็ทําเป็นเอ็กแบบมัฟฟินซึ่งก็ก็คงจะอร่อยอยู่ดีนะฮะเพราะว่าแมคโดนัลล์เขาทำเอ mm ็กแบบมัฟฟินเก่งนะครับแต่ว่าผมว่ามันสะท้อนเหมือนกันว่าในสหรัฐเนี่ยคนนั้นมานั่งคิดว่าจะไดเอทจะไดเอทแล้วก็ไม่กินไข่แดงลดไขมันจริงๆแล้วมันสูญเสียโอกาสในการได้สรรพคุณทางอาหารจากไข่แดงซึ่งผมคิดว่าเป็นการคิดอีกคนบริการเนี่ยมีปัญหานิดนิดน,นึงคือว่ากลัวอ้วนกลัวโรคเบาหวาน ก็เลยกินแบบเยอะๆเฉพาะในสิ่งที่คิดว่าดีแล้วก็ไม่กินเลยในสิ่งที่คิดว่าไม่ดีนะอย่างไข่แดงคิดว่าไม่ดีก็เลยไม่กินเลยแต่ว่าสมมติสั่งเอ็กซมาว่าฟินทีแทนที่จะกินชิ้นเดียวกิน5ชิ้นอะไรเงี้ยนั่นแหละปากกะอย่างเงี้ยทำให้คนบริการอ้วนนะฮะผมเคยอยู่มาแล้วปัญหาเนี้ยนะแก้ไม่ได้โอเค national breakfast day นะฮะยังคิดถึง McDonald's อยู่เดลี <S <S ่ o ว e วันนี้บาร์นี่แฟรงก์นะสส อดีตสสชื่อดังของพรรคเดโมแครตในสารัฐอดีตประธานคณะกรรมการการเงินนะฮะบาร์นี r a แฟรงก์บอกว่า you better have a 100% safe seat if you are going to be in the party's leadership หมายความว่าอย่างไรถ้าเกิดคุณจะเป็นผู้นำของพรรคเคลื่อนไหวในการผลักดันการแก้ไขกฎหมายสำคัญสคัญฉบับสำคัญคญ,ญอย่างเช่นดอดแฟรงก์ frank, ที่กำกับดูแลสถาบันการเงินต่างๆในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยอย่างที่บาร์นีแฟรงก์ frank ได้ทำเนี่ย คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณรักษาฐานเสียงในเขตของคุณได้คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรกลับไปเลือกตั้งคุณชนะได้ครับนี่คือสิ่งที่บาร์นิแฟงพยายามที่จะบอกพยายามที่บอกว่าเวลาคุณทำงานไม่ว่าคุณจะเป็นสสสวหรือประธานาธิบดีในกรณีของบารักโอบามาคุณจะต้องกล้าที่จะไม่หาเสียงในช่วงทำงานคุณจะต้องมีความมั่นใจว่าคุณสามารถชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้โดยที่คุณจะได้ ขับเคลื่อนการแก้ไขกฎหมายและการปฏิรูปประเทศแบบที่ควรจะเป็นโดยที่ไม่ต้องทำในสิ่งที่มันป๊อปปูล่าเสมอไปไม่ต้องคำนึงถึงคะแนนเสียงและภาพลักษณ์เวลาคุณทำงานมันไม่ใช่ช่วงหาเสียงนี่คือสัญญาณที่บานีแฟรงพยายามที่จะส่งไปถึงสสคนอื่นด้วยนะฮะทั้งในเดโมแครตและรีพับลิกันและแน่นอนเป็นสัญญาณที่พยายามส่งไปถึงโอบามาว่าเลิกพยายามหาเสียงได้แล้วจะทำอะไรก็ทำไปเลยคุณไม่ต้องเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่ง คุณชนะเลือกตั้งมาแล้วนะฮะในสมัยที่สองเพราะฉะนั้นทําอะไรก็ทําไปเลยอะไรต้องทําก็ต้องทําไปมันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ผมมีกับสสของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันแล้วก็แกนนําของพรรคเพื่อไทยหลายคนบอกผมว่าเฮ้ยถ้าทําอย่างนี้อยู่ไม่ได้ถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโอ้โหเสี่ยงถ้าออกนิรโทษกรรมเสี่ยงคือแน่นอนฮนะการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเสี่ยงถ้าคุณขับเคลื่อนในเรื่องที่จําเป็นและสําคัญและมีผลกระทบต่อ ที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองไทยมันเสี่ยงแน่นอนมันเสี่ยงสําหรับรัฐบาลมันเสี่ยงสําหรับสอสอแต่ถามว่าโอกาสที่คุณจะเสี่ยงและเสร็จแล้วอยู่รอดต่อไปได้แล้วก็ชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วยนะนะทำในแบบที่บาร์นีย์แฟรงเขาบอกทำเนี่ยในแบบที่คุณมั่นใจเนี่ยว่ามี100%เซฟซี scene, หรือเกือบถึง100%เนี่ยโอกาสที่คุณจะทําแล้วยังอยู่ได้ในรอบต่อไปมีสูงไหมมีสูงมีสูง นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยและสสต้องคำนึงไว้ว่าคุณแทบจะมี100% safe seat ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแบบที่บาลนี่แฟรงค์บอกเพราะฉะนั้น political conviction มันอยู่ที่ไหนหากที่ความเสี่ยงจริงแล้วมันไม่ได้มีมากเท่าที่คุณคิดอันนี้พูดถึงทั้ง112และนิรศทสกรรมและกฎหมายอืนอ่นๆนะฮะที่รัฐบาลนี้ไม่กล้าออกนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ พกใไม่ในคืนวันพรุ่งนี้วันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ